มา เมียผมอ่ะเขาชอบสงสัยว่าทำไมผมตื่นแต่เช้า มานิสภามา
พี่แค่ขยะ
นี่คือทับทิม
ขยะ
ขยะเนี่ยคือทับทิมที่หนูซื้อแล้วให้ผัวปลูกเนี่ยมันเพิ่งออกลูก แต่เขาบอกว่าเอาถุงห่อไม่ดีเลยนี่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  นี่ ดูลูกนี้ ดูลูกนี้อันนี้
โอ้หนูซื้อแล้วลูกดกนะ
อ่ะอ่ะมันมันมันไม่เกี่ยวหรอก
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันต้องเอากระดาษห่อแต่อันเนี้ยไอ้ทับทิมอะไรความรู้เนี่ย ดูนะ
ทับทิมสยาม
ไม่ใช่ดิ
สยามข้างในจะสีสีแดงๆหมดเลย
อุ้ยยังไม่แก่เลยเนี่ย
หนูสั่งมาไกลจากนู่น เนี่ยทับทิมสยามถูกแล้ว
ยังมันมันยังไม่แก่ฮะ
ทับทิมอินเดีย
อืมไปเรื่อยไปเรื่อย
ทับทิมอินเดียทับทิมสยามนั่นมันเฟอร์นิเจอร์ไอ
ยังมึงลองมึงลองเนี่ย
อ๋ออ๋อไอทับทิม
มึงลองมึงลองพิสูจน์ดิมันยังไม่แก่ ยังมันยังไม่แก่
ทับทิมทับทิมอินเดีย
นี่ คืออินทผลัมต้นนี้ไง เนี่ยอินทผลัมต้นเนี้ย เนี่ยต้นเนี้ยออก
เนี่ยออกดอกเนี่ยดอกห้อยอยู่เนี่ย
ยางยางอันเนี้ยออกลูกแน่นอนอันเนี้ยไอ้ต้นนี้สี่พันบาทแต่ไม่ได้ซื้อนะเขาให้มา
เขาให้มา
มา นี่มาดูมาดูเห็นไหม อันนี้คือพี่ปลูกมะละกอนะแล้วก็มีแฟงอยู่ข้างล่างแฟงเนี่ยเพิ่งตัดเข้าโรงครัว เนี่ยเนี่ยดูนะ เห็นไหม
นี่ต้นอะไรเนี่ยแห้งหมดแล้วตายแล้วเนี่ย
กิ่งไม้ มามาดู มาดู นี่ดูฮะดู อืม หัวตีนปะ
นี่ใส่เรือ
อืมปะ นี่คือมะละกอหนูเห็นไหม มาขึ้นมา อยากรู้เหลือเกินอ่ะมา นี่คือแฟง ฟักนะฟักแต่ว่า ปกติอะปกติอะผมเพิ่งตัดไปเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
อันนี้ที่หนูปลูกใช่ไหม
เออเออเออหนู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 มาปลูกไว้ นี่นี่นี่ มาเดินไปเดินไปที่ออกลูกก็มี
หนูกลัวไปเหยียบเขาตายอ่ะ
มันไม่มันมันไม่ตายหรอก
แล้วไหนแตงโมอ่ะ
แตงโมไม่มี ช่วงนี้ไม่ได้ปลูก ปลูกแฟงอย่างเดียว
แตงไทยนั่นไงแตงโม แตงไทย
มีแต่แตงไทยนี่ สุกแล้วเนี่ย เสีย เดี๋ยวเดี๋ยวกินกันสดๆเลยพากินกันสดๆเลย เมียเมียชอบกินมากเลย
หนูชอบกินใส่กะทิของเรา
ใส่นมใส่นม
อร่อยมากเหมือนกินแตงไทยกะทิเลยอ่ะ
มามามานี่จะลองเลย ลองลองลองเลยจาก นี่เลย อ่า
อื มน่ากินเลยพี่กินเลยพี่
อ่ะเอาเอา มันต้องเอากินเลยเลย หวานเจี๊ยบ
อืม
หวานไหม แฮ่ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้มาฉีดยา เออเนาะ
ปิดหน้าก่อนเพิ่งไปกดสิวมา
มานี่นี่นี่มา
อืม กะละมอเต็ม
ฮะ
กะละมอเต็มดก
มะละกอนี่แหละครับ
กะละตอมอ
มะละกอมั่ง
ไม่ละปอ
ฟักมั่ง ที่เราต้อง เขาว่าไงอ่ะ ต้องซื้อเออปลูก
ให้คนป่วยกิน
ต้องให้คนปล่อยกินเนี่ยเนี่ยเนี่ย ช่วงนี้มะมะละกอดกมากมะละกอดกมากช่วงนี้ อุ้ยหอยทิ่ม ส่วนฟักทอง เฮียนัทเป็นคนเอามาให้
อุ้ย
มามามา มาดูมาดูมาดู มาดูมาดู
เจอ
เอานี้ มามามา
มันไม่เซฟค่ะ
นะ
พี่โอพ่นเม็ดไอ้นั่นหมอเป็นลูกเลิกกระสุนเลย
นะ
ทับทิม
ยังไม่แก่นี่ดู
ถ้าถ้าสยามลูกใหญ่นี่สมุย ลูกน้อย
นี่กำลังเพาะต้นพยุงไว้ด้วย นี่นี่มาดูมาดู มาดู เนี่ย กำลังขึ้นกำลังงอกครับพยุงครับเนี่ยนี่คือพยุงนะเนี่ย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 กำลังงอก เนี่ยกำลังงอก เนี่ยกำลังงอก นี่นี่เห็นไหมงอกแล้ว เพาะไว้ได้เกือบอาทิตย์แล้วน่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย พยุงเนี่ยหนูเนี่ยหนูพยุงมา มา อยากรู้ว่าตอนเช้าไหมมันมัน
เนี่ยขยะเอาทิ้ง
เออไม่เป็นไรเห็นไหมเดี๋ยวมันเคลียร์ทีหลังเพิ่งเพิ่งเพิ่งเพาะไป ยกอยู่ นี่น้อยหนาที่ว่าที่มาที่มาแต่งจริงเนี่ยเดี๋ยวเขาว่ามันจะออกลูก ที่นี่จะเน้นปลูกไม้ประดับนะฮะ
อันนี้เลี้ยงยุงด้วยนะคะ
ไม่ใช่ยุงอันนี้คือแมงวันทองเอามาฆ่าแมงวันทอง ผมจะให้ดูนะว่าพื้นที่ทุกส่วนของเรานะครับ
อุ้ย
มันก็จะมี ผักหมดนี่นะ
ใครอยู่นี่
ไม่มีไม่มีพังหมดแล้ว นี่
นี่เท้าหมาเดิน
ก็หมาของเขานี่มะนาวมีมะนาวอยู่สามต้นที่เนี่ย แต่ยังไม่ออกลูกมีต้นเนี้ยออกมั่ง
นี่มาโอ
อันนี้ส้มโอคือเปรี้ยวมาก
ทำแกงแทนมะนาวดิ
ส้มโอตัวนี้เปรี้ยวมาก แล้วก็มีพยุงมีกระท้อนมา ฟ้ามาฟ้ามา พาดูให้เสร็จ นี่ฮะพื้นที่ว่างปั๊บเนี่ยเราก็ต้องปลูกฟัก มันได้กินครับมันได้กิน มันได้กินดักเลยไป ห้องน้ำห้องน้ำ อืม
สังเกตอะไรที่ปลูกหน้าห้องน้ำจะจะแบบโตไวมากอ่ะ หลังห้องน้ำตอนห้องน้ำนี่จะสวยอ่ะน้องบีบอก
นี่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  นี่คือฟางซะ อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อืม มา ฟางสะเนี่ยเราก็จะมี มะพร้าวน้ำหอมส่วนด้านข้างมาดูได้ดูมันดูมาดูเราก็จะปลูกผักบุ้งฮะ ผักบุ้งนี้เอาไว้เลี้ยงปลาเนี่ยครับ ไม่ได้ให้คนกินอันเนี้ย เนี่ย ผักบุ้งเนี่ย เนี่ย เอาไว้เลี้ยงปลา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 กินพืชเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือมีน้อยนาอีกฮะฝั่งสระก็มีน้อยนามีมะพร้าวน้ำหอมมีมะม่วงอีก เราให้พื้นที่ใช้สอยของเราเนี่ย ป้าได้กินมะพร้าวน้ำหอมไหม ได้กินสดๆเลย มาเดินไปเรื่อย เดินมา
มันรกเนาะ
ไม่รกหรอกนี่ฉีดยาเรื่อย มีมะม่วงฝั่งสระแล้วก็มี น้อยน้อยน้อยนาน้อยนาหนูเรียกน้อยแน่หรอ
น้อยแน่
ส่วนซีกนี้ไอ้บีมึงเหยียบแล้วเนี่ย
ฮะ
ส่วนซีกนี้ใช่ไหมเราก็ปลูกแฟงต่อฮะอันไหนมันที่มีโล่งปั๊บผมปลูกแฟงอีก คือผมไม่ให้พื้นที่เนี่ย เออนี่พริกนี่พริก พริกก็มี มามา
มีอะไรเนี่ย
อันนี้ทวันไม่มีอะไร
ตะวัน
นี่มามามา เห็นไหม
พี่นี่ทำไมดินต้องห่อพลาสติกอะ
อ่าคุมคุมไอ้นี่ นี่กำลังออกลูกเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะทุกคนนี่ ออกลูกเลยเนี่ย อันนี้อีอีอีบางอามปลูกไว้ชุดๆนี้
โอ้โหน้องอามเก่งเว้ย
นี่ มามามาแล้วอย่าเหยียบมาอย่าเหยียบมา เห็นไหมครับ นี่ผักบุ้งก็รอบฝักเลย หนูเห็นไหมอันนี้ออกออกลูกใหญ่เลยเนี่ยเห็นไหม
ผักบุ้งให้ต้นไม้กินเอ้ยให้ให้ให้ปลา
ผักบุ้งเราก็ให้ให้ปลากินเนี่ย
อามบอกอันนี้ผมปลูกวะเนี่ย
ใช่ใช่
อย่าเหยียบ
แล้วก็พี่มาฉีดปุ๋ยใส่ปุ๋ยฉีดยา นี่ มาเดี๋ยวกินสดๆเลย พาน้องขอพูดแก่แล้วลุงนี้ อ่ะ
เพิ่งไปกดสิวมาเนี่ย
อืม
ค่ะ
อามกินน้ำพร้าวป่ะ
กินหมดครับ
นี่มา ตั้งตึงอ่ะ บอกว่าหอมมากของ เรากินกินกินนะอร่อย
หมดแล้ว
เอาบ้างวะ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ไหม
เรียแล้ว
ไอ้บักอาม อามกินเลยหวานมากยัวป่ะ
ขอบคุณครับ
มา บีมระวังมึงเดินเหยียบมันเดียวเลย
ยัง
เห็นมีขนุนฮะมีขนุนด้วย เห็นไหม
ขนุนพันลองกอง
มาไปเรื่อย
ที่เป็นสีทองทองอ่ะถูกป่ะ
อุ้ยปลาหลดเป็นลูกปลาไหล
ปลาหลดเป็นรูปปลาไหลขนุนพันลองกองท่านใครมานอนอ่ะปลานอน
อืม ตะนอมตะนอมมาดูทาน ตะนอม
ห่านใครอ่ะ
ทานเผาที่เนี่ย
อ๋อคิดมาดูห่าน
พาวทานเตาถ่าน
ค่ะ ข่าวห่าน
มามาเดี๋ยวเราจะพาไปดูเตาเตาเตาถ่านด้วย เนี่ยใบเตยก็มีหนูเนี่ย
พี่น้องบีเหยียบต้นไม้พี่ตายหมดแล้ว
ยัง
ยังยัง <laughs> แต่งเรื่องแต่งเรื่อง เนี่ยใบเตยหนูหอมมากใบเตยหอมเนี่ย
อ๋อใบเตยที่หนูปลูกอะนะ
ฮะ
ที่หนูปลูกวันนั้นอะที่ไว้ต้มข้าวต้มอะ
เนี่ยใบเตย ใบเตย
หนูที่หนูปลูกอะนะ
มันมันขยายพันธุ์ของมันไวมากเลยนะ อโยทีแรกมีนิดเดียวนะ นี่ใบเตยใบเตย
พี่ต้องเกณฑ์คนมาทำให้มันเยี่ยม
ไม่พี่เอาไอ้นี่มาวางไว้ให้มันเป็นปุ๋ยเนี่ยพี่ปลูกแปลงไว้ไหม เห็นไหม นี่ปลูกแปลงไว้ นี่คือตานอมสายสมาธิโยเป็นไง นั่งสมาธิแต่กินเหล้าขาวใช่ไหม
สมาธิ เขามีลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์เขาคือ
ไอทิศไอทิศ
เออทิศ
<laughs> นี่นี่นี่มาดูเตาตานอมมันยังไม่ติดไม่ใช่เหรอ
ยังครับยังครับอาจารย์ยังไม่ได้เวลาครับเพราะว่ามันยังไม่แห้งครับ
พี่ทิพย์ปิดเพลงก่อน
ไอทิศมึงปิดเพลงนะเว้ย มึงปิดเพลงก่อน
ไม่ได้ยิน
ไอ้เหี้ยมานั่งสมาธิขวดเบียร์ตั้งร้านไอ้สัตว์
ลูกศิษย์ตะนอม
<laughs> ลูกศิษย์ตานอมครับ <laughs> นี่เพิ่งฉีดยาฆ่าหญ้าไว้มันเหลืองไปฉีดยาฆ่าหญ้าเห็นไหมไม่หนาวก็มีเห็นไหม
ปิดเพลงกันลูก
นี่มามามา นี่เตาถ่านนะตานอมติดมาสิบวันแล้วยังไม่ติดครับเตาถ่าน เพราะที่บ้านใช้ถ่านด้วยครับ เพราะว่า มามามา นี่คือเตาถ่านเราครับ
เนี่ยค่ะถ่าน ถ่านแล้วอยู่นี่ค่ะ
โอเคพอไหม รู้เรื่องแล้วเจอคลิปหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูไร่แตง
หนูไม่ไปนะ
ไปดูไร่แตง